เดี๋ยวเราไปรวมกันไป
ครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้อ่าแล้วโอเคโอเชเป็นไงบ้าง
โอเคก็โอเคนะ
ไม่แล้วจะลงเขาขึ้นได้แล้วใช่ไหม
ครูไอโอเคนะครับผมอาจจะไม่คอรัสแบบทุกท่อน
โอ้ย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไหว จะมีแค่ท่อนหลังสุดเลย
อ่ะพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปในห้องรวมห้องนั้นเลย
ไม่เป็นไร
จะเติมแค่ท่อนหลัง
ครับไปไปรวมกันห้องนั้น
เออพี่ปอน Inside of Me ทำไมเราไม่ไม่ได้ร้องให้มัน
เออไม่ครับ
คือท่อนพวกนี้มันควรจะร้อง
ก็จะช่วย
Inside of me Inside lip sync ก็ได้
ผมออกมาออกห่างแล้วนะ
lip sync lip sync
ไม่ไม่ไม่งั้นก็เอาไว้แล้วก็เออลิฟต์อ่ะ
lip sync เอา lip sync lip sync นะนี่
ดีกว่า
ไม่
ทำหน้าหล่อ
ก็เหมือนท่อนนี้เนี่ยสองคนออกไปพี่ไม่รู้ทำนี้ก็หยิบมาแล้วก็มั่ว
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันยืนอยู่มันยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยพอมันยืนอยู่ข้างหน้าปุ๊บแล้วแล้วแล้วสองคนก็ถือไมค์ร้องอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยดูนี้ สมมติว่าสมมติว่าอ่ะสองคนนี้ถือไมค์ร้องแล้วครูยืนอย่างเงี้ย
Inside of me,
รู้สึกไง รู้สึก ไง
inside of me.
ๆเออใส่
เออมาทำอะไรเนี่ยโหมาทำอะไร
เออมันทำอะไร
เออเออ
โหครูมาทำอะไรอ่ะโหป้าย
เออยังอีกยังอีกนี่ครูแล้วนี่ครูเออ
ไอ้ inner inner ปะเนี่ย
inner ไปปะเนี่ยเออ
ใช่ Inside of me
คือจะร้องสักลายมันก็ได้แต่ว่าต้องถือขึ้นมาหน่อย
เอาอะไรอันแรกผมร้องได้
ร้องเบาๆให้ร้องเบาๆ
ร้องอ่ะเมโลดี้อ่ะ
แต่อย่าร้องแหลมขึ้นมานั่นเอง
Inside of me
Inside of me ใช่ป่ะลงป่ะแล้วไง
แล้วก็
Inside of me ยังได้เลย ไม่ไม่ต้องตามเขาอ่ะ Inside of me ก็ได้
ร้องตัวเดิมใช่ไหมครับ ลองดูไหมลองดูไหม
ก็ดีจะได้มีลายลายลาย
อ่าหนึ่งสองไป
ลอง Inside of me Inside of me Inside of me
เออแน่นขึ้นด้วย
เฮ้ยใช้ได้
ได้อยู่
ไม่ได้
โถ
แน่นขึ้นด้วย
ใช่ป่ะ
โอ้ เอา
แน่นขึ้น
มันฟังมันต้องเยอะแล้วมันทำไมจะร้องไม่ได้
จริง
แน่นด้วยไขมันนะ
ไม่ไม่เออ
เออมันฟังมัน
ไม่ใช่
เฮ้ย
เยอะมากแล้ว
ผอมลงนะเห็น
เย้คุณ
ครูก้องแบบว่าคำแรกอะคุณชอบไม่มั่นใจ
ในกล้องหอมป่ะครับ ในทีวีหอมป่ะ
I can't มันไม่มันมันมันเราร้อง
Only a man looking for her
คืออะไร บอกมาก่อน
ไม่มีลง
ไม่ปล่อยลง I can't stand I can't stand
I can't stand
อ่า I can't
I I can't stand
I can't stand
I can't stand
I can't
I can't stand อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ I can't I can't stand อย่า
I can't stand
I can't I can't เออเออ
I can't stand to fly
ใช่ I can't stand to fly
เมื่อกี้มีท่อนนั้นแหละครูก้องครับ
I can't stand.
ท่อนอูอูนี่ผมต้องบูยังไงอ่ะ
You got me now, you got that love, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart is found, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start till I walk in. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party
อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ
I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Oh, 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 oh.
มากเลยนี่น่ะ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 
Nah, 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 we go to the kick
เออน่ะน่ะ we got to the kick น่ะน่ะ we got to the kick สตรอเบอรี่เยอะกว่านี้
Nah, nah,
we got to the kick ขออย่างนี้เลยเพลงเพลงนี้เป็นอย่างนี้เลย ขึ้นขึ้นต้นมาดีแล้วโอ้ดูดูที่บ้านโอเค
แต่หนูว่าร้องพอแบบ
โอเคแล้ว ภาษาได้แล้วนะเพลงเนี้ยภาษาได้แล้วนะแต่มันไม่ดัดจริตพอมันมันมัน ผู้หญิงสตรอเบอรี่
Nah, nah, we go to the kick. Nah, nah, we go to the kick and down, down.
The police is down down police is down down purpose มันจะเป็นอย่างนี้เลยไม่งั้นกราฟไม่เท่ากัน
ไม่ไม่รู้สึกอะไร
ไม่เพราะว่า
น่ะน่ะ we got to kick ขึ้นต้นดีดีมาก
ไม่กล้าแบบไม่กล้าแบบ
ดะจะสั้น
ดอกดาวกลัวเขาจะ
ดะจะ
แบบร้องแค่
แล้วก็แล้วก็ดัดจริต
จะจะก็กลับมาช่วย
ดะจะ
ก็ถ้ามันร้องอยู่
เพราะว่าก็กะให้มันมีอะไร
ต้องสตรอเบอรี่
อะไร
แต่ไม่อยากเดี๋ยวยังไม่ไม่บอกไม่บอกมันเดี๋ยวมันแบบ
ลองดูลองดู อยากฟังแบบเต้นไปด้วยอ่ะดีไหมครูป้า
ใช่ขอฟังแบบเต้นไปด้วย
อืมจะได้
ขอฟังแบบเต้น
ไม่ต้องใช้จะเต้นได้ไหม ไม่ต้องใช้ไมค์
ไม่ต้องใส่มัน
อ่าใช่ต้องใช้ไหมได้ยินอยู่แล้ว อันนี้ได้ยิน
ก่อน
แต่ว่าเมื่อวานนั้นนะ ท่อนท้ายๆอ่ะเสียงตกหมดเลยเพราะว่ามันเต้นเยอะ
มันเหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
มันเหนื่อยแล้วมันหน่วง
คือคือไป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 ซ้อมแบบวิ่งวิ่งรอบสระน้ำได้ไหม
ใช่เมื่อเช้าหนูวิ่ง
ตอนนี้มันไม่ทันแล้วอ่ะหรือว่าคือตอนนี้มันไม่ทันแล้วแต่ว่าคือ ถ้ามันหนักมาก
เมื่อ เมื่อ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 วานนั้นตอนที่เต้นนะสุดท้ายนะ drop หมดเลยเสียงแกว่งหมดเลยทั้งสามคนกระจัดกระจายเลยอ่ะ คือมันไม่แข็งแรงพอ
หนู
นักล่าฝัน
หนูอุตส่าห์แบบคุมแบบคุมแบบพยายาม
มันแบบ
มากไอ้จ่าเห็นชัดเลย
มัน มันแบบเหนื่อยมากเลยหายหมดเลยอะทำไงอะ
รองเท้าสวยมาก
จบมากเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนว่าเลยว่า
commentator ว่าชัวร์
เขาน้องว่าเลยเพราะอะไรกัน
พี่เอ็ม
กราฟมันต้องวิ่งพุ่งอย่างเงี้ยแบบปรื๊ดแล้วก็ตกลงมาเลย
ก่อนดีเจมันจะโหวโหวพี่เอ็มมันจะไม่ร้องโหวสุดท้ายใช่ไหมเพราะพี่เอ็มจะวูแต่ว่าดีก่อนดีเจ
มันร้อง
พี่เอ็มโหวได้ไหม
มันร้อง
มันไม่มันไม่พอดิมันไม่พอ
ก็ได้ร้องอะไรอ่ะ
โหวโหวโหว ก่อนดีเจอ่ะพี่ก็จะไม่ร้องโหวเพราะพี่ไม่มีแรงร้องดีเจเดี๋ยวโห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 วดีเจ
ก็ไม่ต้องร้องไงโหวสุดท้าย
เดี๋ยวไปดูได้ไปเอาขา ขาไม้ เอาขาไม้มาซ้อมได้แต่ว่าไม่ต้องร้องใส่ไม้ก็ได้
อ่ะลอง TikTok ก่อน โอ้โหนี่
ไปไปเอาขาไม้
ขอดูอ่ะอยากเห็นของไม
เฮ้ยทำไมมันแน่นนะเมื่อกี้มันยังไม่แน่นเลยงง
ครูตื่นเต้นกว่าเราอีก
โอ้
อย่างแซ่บเลยอ่ะ
แซ่บมาก
อย่างอย่างแบบเลิศอ่ะเลิศเลยอ่ะ
เราสามารถเอาไปแต่ง มันยังถอดได้ถอดได้เลย
เลิศน่ะเลิศเลิศเลิศ
แล้วก็เอาผ้าสามสีมาผูกนะใช่เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเสร็จเลย
โอ้ถอดไม่ได้เราจะร้อง
ฮะ
ถอดไม่ได้พี่แล้วจะร้องไง
ถอดเออว่ะ
ก็ อะไรหนูก็ต้องอย่างนี้หรอ
ไม่ไม่มันต้องไม่มันก็ต้องไม่ถอดไง
ฮะ
ตอนหน่วงอะ
เดี๋ยวครูเขาปรับให้เองแหละ
มันก็ออกจากไมค์ไม่ได้เลย
ใช่
นั่นน่ะดิ แล้วจะเราจะร้องหน่วงตอนมันจะต้องประสานเดิน
ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก่อน อ่ะลองดูก่อน
เออใช่
มันสามารถเอาไปแต่ง
แต่ว่าเราตัดท่อนฮูฮาไปนะไม่รู้ว่ามันจะตัด ได้นะลองดูก่อน
มันอาจจะดึงออกได้
ผ้าสามสีผ้าสามสีป่ะ
อย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมคอรัสท่อนของ น้ำนะ
อันโชสโต
จำได้เปล่า
ของนี่น้
ก็มีเอ็มกับจักจั่นคอรัสไม่ใช่เหรอจักจั่นยืนเฉยเลย
อ๋ออ๋อชอบกันใหญ่
โหสวยจัง แต่เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยพี่ ถ้านั้นนะเราซ้อมหนงก่อนเถอะ
I'm talking pedicure on โชว์โชว์นี่ให้ร้องลายเดียวกันนะไม่ได้
พี่มันต้อง อันนี้ อันนี้
จักจั่นอย่าลืมร้องตอนนี้เอ็มร้องคนเดียว
ใช่ปะ
I'm talking
ผู้ขาไอ้มันหันอันนี้ขึ้นใช่ไหมคะ หรือว่าหนูร้องตรงไหนก็ได้
ไมค์คอนเดนเซอร์มันได้หมดเฮ้ยไม่ไม่หักไม่หักเอาไว้อย่างนี้เฉยๆ
เราต้องหันข้างไหนเข้า
ไม่มันได้หมด
มันมันรับหมดนี่ไง
มันรับหมด
อ๋อไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ้าว มันรับหมดไม่
ทำไมเขาถึงเลือกใช้ไมค์แบบนี้คะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับอุปกรณ์เขาฮะ
ทำไมเขาถึงเลือกใช้ไมค์
มันเท่กว่ามั้ง
ห้องอัดไงมันมันไวมันได้หมด
อ๋อมันมันเสียงมันไว
ในห้องอัด ไวมันได้หมด
ไม่ว่าถือว่าตรงนั้นแล้วก็พอเดินอะฝั่งที่จะอยู่ตรงกลางก็เดินได้หมด
เอาเพลงอะไรก่อน
เนี่ยเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ไม่ไหวแล้วค่ะหนูว่า เพราะว่าถ้าสมมติ
เอาเอาเอาจริงๆเราต้องเอาเอาเพลงอะไรก่อนนะรู้ยัง
ยังเขาไม่บอกออเดอร์เลย
ไม่ไม่เอามาแล้วต้องใช้ TikTok ใช่ป่ะก็ TikTok ไปก่อนแล้วอ๋อเพลงนี้นวงอ่ะนวงนวงอ่ะนวงนวง
หน่วง
เอาลงก่อนนะ
มีความสุขเห็นแล้วแบบ
ไม่ก็ตอนท่อนที่จัดร้องอะที่
ก็ ลองวน แล้วก็ลองวนอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ได้ต้องยืนร้องไม่ได้ต้องยืนร้องที่เดิม
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ แล้วพี่ก็ต้องยืนตรงนี้แต่แรก
เออว่ะ ไม่เราต้องเข้าเข้าเร็วกว่า
แต่แกไปได้ อ๋อยืนได้ยืนได้
เอาไปเอาไปเอาไป
เราเข้าเร็ว
แล้วก็เดิน
พี่เข้าพี่เข้าแปดแปดแปดที่สองเลยอะ
อืม แต่แกก็ต้องเข้ามาร้องคอรัสฉัน
อ่ะพร้อมยัง อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อ่ะเตรียมกันให้เรียบร้อยนะโอเคไป จักจันทำหน้าไม่พร้อมเลย
เข้าเลย
ฮะทำหน้าเหมือนขึ้นแสดงใช่ ยิ้มออกมาก่อน
เพลงเศร้ายิ้มได้เหรอ
เข้าเพลง
เราไปเลยจ้ะ
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอนั้นส่งสายตาเข้ามาหากันทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์ถึงที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น
แทบจะขึ้นสวรรค์
ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงและทุกข้อความทุกครั้งที่เธอนั้นคอยเฝ้าถามและเป็นห่วงฉันทำให้ฉันนั้นแทบจะดิ้นดิ้นตายอยู่ตรงนั้น
ลง
แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว
เดียว